สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับพี่นนท์มีว่าวนกตัวจิ๋วนะครับผมตัวเล็กมากนะครับนี่ เท่าฝ่ามือได้นะครับผมนี่ฝ่ามือพี่นนท์นะครับพี่นนท์เพิ่งทำเมื่อกี้เลยนะครับผมวิธีทำก็ทำเหมือนว่าวนกที่พี่นนท์สอนไปเลยนะครับผมเป็นก้านมะพร้าวเหมือนกันนะครับส่วนโครงตรงกลางจะเป็นไม้ไผ่นะครับผมนี่ในลักษณะนี้เลยเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับผมวิธีติดนะครับผมวิธีติดว่าวนะครับตัวนี้มันเป็นว่าวตัวจิ๋วตัวเล็กนะครับผมมันติดง่ายหน่อยแล้วเดี๋ยวจะมาบอกมุมการตรงการติดนะครับผมมันจะสอนง่ายกว่าตัวใหญ่นะครับผมเพราะตัวใหญ่มันสอนยากนะครับผมโอเคก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวมาชมกันได้เลย ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะเอากาวมาก่อนนะครับนี่กาวพี่นนท์ก็จะใช้เป็นกาวแบบนี้นะครับปึ๊บ จากนั้นนะครับเราก็จะทาเข้าไปที่โครงว่าวก่อนเลยนะครับผมปึ๊บนี่แบบนี้ ทาไปแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครทาที่พื้นปูนนะครับผมเป็นกระเบื้องปูนของบ้านนะครับเอาอะไรมาลองนะ เป็นลังก็ได้นะครับเพราะว่ากาวมันจะหยดแบบนี้เห็นไหมทุกคน กาวมันจะหยดนะครับ อันนี้พี่นนท์เอาแผ่นหนังรองแล้วนะครับผมนี่ปึ๊บแบบนี้ จากนั้นเราก็จะเอาสีเหลืองนะครับผมแล้วแต่ความชอบเลยใครจะติดเป็นสีอะไรนะครับหรือว่าเป็นหลายสีก็ได้แต่อันนี้เป็นตัวเล็กพี่นนท์จะติดเป็นสีเหลืองนะครับผมแล้วก็ลุงลิ่งเป็นสีอื่นนะครับเดี๋ยวตกแต่งอีกทีนึงโอเค พี่นนท์ก็จะใส่ไปแบบนี้เลยปึ๊บอันนี้กระดาษนะครับผมเป็นกระดาษแก้วนะครับเป็นกระดาษแก้วติดว่าวนะครับแบบนี้ นี่เดี๋ยวพี่นนท์จะฉีกให้ดู นี่มันจะเป็นทำนองนี้นะครับผมนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับเป็นกระดาษแก้วติดว่าวนะครับ ปึ๊บพอเราเอากระดาษลงนะครับเราก็รีดตรงโครงได้เลยนะครับตรงโครงว่าวของเราที่เราทากาวไว้นะครับ เราก็รีดไปในลักษณะนี้เลยปึ๊บ รีดช้าๆนะครับปึ๊บนี่แบบนี้ โอเค แล้วเราก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับผมให้กาวมันติดกับกระดาษนะครับ ปึ๊บนี่แบบนี้เลย โอเคครับผมพอกาวมาติดกับกระดาษเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาตัดนะครับ ตัดวิธีตัดก็ตัดเหมือนเดิมเลยนะครับผมเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมว่าวนกนางแอ่นพี่นนท์สอนไปแล้วนะครับนิดนึงคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมาสอนแบบเต็มๆเลยปุ๊บ เราจะตัดนะครับผมตามโครงว่าวเลยนะครับว่าวอยู่ในลักษณะไหนเราตัดแบบนั้นแล้วให้เหลือกระดาษนะครับผมให้เหลือ เกินมา1เซนติเมตรเพื่อไว้ติดนะครับ เราก็จะตัดในแบบนี้เลยปุ๊บ อันนี้จะเป็นท้ายว่าวนกนะครับผมตัดมาแบบนี้ปุ๊บ นี่นะครับผมเราจะตัดแบบนี้นะครับผมให้รอบตัวเลยนะครับ เราก็จะเหลือไว้ประมาณ1เซนนะครับผม1เซนนะครับ ตัดไปเลย โอเคนะครับผมนี่สไตล์พี่นนท์ก็จะตัดในลักษณะนี้เลยนะครับเห็นไหมตามรูปทรงว่าวเลยนะครับว่าวนกนะครับแล้วจะเหลือเกินมา1เซนติเมตรนะครับเห็นไหม นี่ท้ายว่าวอยู่ตรงนี้เราเหลือกระดาษมานะครับ1เซนติเมตรนะครับทั้งหมดเลยนะครับตรงปีกก็เหมือนกันเห็นไหมจะเหลือกระดาษไว้ติดนะครับผมโอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับจากนั้น เราก็จะมาตัดนะครับ เป็นช่วงเป็นช่วงนะครับนี่ในลักษณะนี้ แล้วก็จะตัดแบบนี้ปึ๊บ เอาแค่ถึงปีกนะครับถึงปีกแบบนี้นะครับเห็นไหมสังเกตว่าจะถึงปีกพอดีนะครับตัดเข้าไป ปึ๊บนี่ ก็จะมี3ช่วงนะครับ1 2 3นะครับในลักษณะถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดนะครับเวลาติดนะครับผมมันจะไม่ค่อยสวยนะเวลาตัดมันก็จะเป็นล็อกพอดีนะครับตรงนี้เราก็ตัดเฉียงเข้าไปเลยนะครับตัดเฉียงในลักษณะนี้ปุ๊บนี่ แล้วเวลาเราติดเราก็จะติดทีละอันแบบนี้นะครับติดไปแบบนี้เห็นไหมมันก็จะสวยนะครับผมติดไปทีละอันปุ๊บ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับตรงนี้นะครับผมนี่ตรงปีกนะ เราก็ตัดเฉียงเข้าไปหาปีกนะครับปุ๊บนี่ปลายปีกอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมตัดเฉียงเข้าไป แล้วเราก็จะพับติดแบบนี้นะครับ ปุ๊บนี่ ในลักษณะนี้เลยนะครับผมโอเคให้เราตัดแบบนี้นะครับผมทั้ง2ปีกเลยนะครับเราจะทำเหมือนกันเลยนะครับนี่ตรงท้ายก็จะเหมือนกันนะครับตรงนี้เดี๋ยวก็จะเอาสัก2ช่วงนะครับ ตรงนี้เหมือนกันเลย2ช่องปุ๊บนี่แบบนี้ แล้วเราก็จะพับติดแบบนี้ปุ๊บ ปุ๊บแบบนี้ตรงท้ายนะครับโอเคนะครับผมให้เราทำการตัดแบบนี้ก่อนนะครับผมทั้งสองข้างแล้วก็ท้ายด้วยนะครับโอเคทำการตัดได้เลย โอเคนะครับผมนี่พอเราตัดได้ครบหมดแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะพลิกว่าวมานะครับมาอีกด้านหนึ่งปุ๊บนี่มาด้านนี้นะครับจากนั้นเราก็จะมาติดกาวกันแล้วนะครับผม ปุ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับ ให้เราทำการ ทากาวได้เลยนะครับ กาวนะครับผมขั้นตอนนี้นะครับพี่นนท์จะใช้เป็นมือเลยนะครับถ้าเกิดว่าใช้เป็นอันเนี้ยมันติดได้ไม่ค่อยดีนะครับ ให้เราทามาในลักษณะนี้เลยปุ๊บ นี่แบบนี้นะครับทาส่วนเกินที่กระดาษเกินมานะครับ1เซนติเมตรนี่ให้เราทาไปในลักษณะนี้เลยนะครับ ปุ๊บ นี่นะครับถ้าเกิดว่าใครมือใหม่นะครับผมยังติดได้ไม่ค่อยเก่งนะครับกระดาษมันจะหล่นไปข้างล่างนะครับให้เราทากาวตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เราทากาวที่ปีกก่อนเลยนะครับทั้งสองข้างเลย นี่ นะครับให้เราทากาวที่ก้านมะพร้าวก่อนเลยนะครับทั้งปีก ทาที่ปีกสองข้างแบบนี้นะครับปึ๊บโอเค จากนั้นเราก็ จะพลิกมาด้านนี้ก่อนนะครับ พลิกมาด้านนี้แล้วก็เราก็ดึงให้ตึงตรงนี้ดึงให้ตึงเลยนะครับจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ดึงให้ตึงปึ๊บ จากนั้นเราก็รีดลงเลย รีดกระดาษลงไปนะครับปึ๊บนี่ มันก็จะติดตรงปีกนะครับแล้วก็รีดอีกข้างหนึ่งลงไป ปึ๊บ นี่แบบนี้มันจะติดได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผม ปึ๊บนี่แบบนี้นะครับแล้วพลิกมาอีกด้านหนึ่งปึ๊บนี่เห็นไหม มันจะติดก้านมะพร้าวในลักษณะนี้เลยมันก็จะติดง่ายขึ้นนะครับ นี่แบบนี้ จากนั้นเราก็มาดึงแต่งตรงนี้ให้ตึงนะครับให้ตึงปึ๊บ นี่ตรงกระดาษตรงนี้อย่าให้หย่อนนะครับผมอย่าให้หย่อนนะ นี่มันจะอยู่ในลักษณะนี้จากนั้นเราก็ติดได้เลยนะครับ ติดในลักษณะนี้ปึ๊บ แล้วก็รีด พับลงมา ปึ๊บแล้วก็รีดนะครับเห็นไหมถ้าเกิดว่าเราติดเป็นช่วงแบบนี้นะครับทีละช่วงทีละช่วงมันจะติดง่ายนะครับมันจะโค้งสวยถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับเวลาติดมาตรงนี้มันจะยับนะครับกระดาษตรงนี้ มันจะทับกันแล้วมันจะยับไม่สวยนะครับ นี่เราก็ติดลงมาในลักษณะนี้เลยปึ๊บ นี่นะครับ โอเคครับผมวิธีการติดก็ติดประมาณนี้นะครับผมติดง่ายๆเลยนะครับข้างบนก็พับติดแบบนี้นะครับให้เราติดแบบนี้นะครับผมให้ทั่วตัวเลยนะครับวิธีติดสไตล์พี่นนท์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคทำการติดได้เลย นี่ครับผมตอนนี้พี่นนท์ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะติดในลักษณะนี้นะครับติดแบบเดียวกันหมดเลยนะครับพี่นนท์จะติดจากข้างหลังนะครับวิธีติดกระดาษสไตล์พี่นนท์นะครับ วางไว้ข้างหลังแล้วก็พับมาข้างหน้านะครับในลักษณะนี้นะครับผมพับมาข้างหน้าแบบนี้นะครับแต่ว่าแล้วแต่สไตล์คนนะครับผมจะติดจากข้างหน้าเลยก็ได้นะครับวางข้างหน้านะครับผมแล้วก็พับไปด้านหลังแต่พี่นนท์คิดว่าถ้าเกิดว่าวางข้างหน้านะครับเพราะพี่นนท์ดึงปีกขึ้นแบบนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าติดจากข้างหน้านะครับตรงนี้มันจะติดยากนะครับผมมันจะย่อนๆเลยนะถ้าเกิดว่าติดจากด้านหลังมันจะง่ายกว่านะครับถ้าเกิดว่าดึงปีกนะครับแต่ถ้าไม่ดึงปีกนะครับผมบางที่เขาไม่ดึงปีกขึ้นแบบนี้นะครับปีกมันจะโค้งขึ้นแบบนี้เห็นไหมถ้าดึงปีกแต่บางที่ไม่ดึงปีกก็ติดจากข้างหน้าได้เลยนะครับผมจากข้างหน้าก็จะง่ายกว่านะครับถ้าไม่ดึงปีกนะครับโอเคนะครับผมสไตล์พี่นนท์นะครับพอได้แบบนี้แล้วนะครับจากนั้นเราจะเอามาติดตรงกลางอีก1แผ่นนะครับผมยาวๆมาแบบนี้เลยเราจะเอากระดาษกว้างนะครับผมความกว้างเท่าเชือกตรงนี้กับตรงนี้นะครับความกว้างแบบนี้แล้วก็ยาวมาเลยนะครับนี่ เอามาติดทับตรงนี้อีก1แผ่นนะครับผมติดเพราะอะไรนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ติดตรงนี้นะครับเวลาลมมานะครับผมเวลาลมมานะครับกระดาษตรงนี้มันอาจจะหลุดขึ้นไปได้นะครับนี่ที่เราติดกาวไว้ตรงนี้นะครับมันอาจจะหลุดออกไปได้นะครับให้เราทับอีก1รอบนะครับผม นี่ครับผมให้เราตัดกระดาษในลักษณะนี้นะครับแล้วก็มาติดในลักษณะนี้เลยยาวมาแบบนี้นะครับเห็นไหมความกว้างนะครับผมเท่ากับว่าวเอวเลยนะครับนะเท่ากับเอวของว่าวเลยนะครับแบบนี้นะครับนี่ ในลักษณะนี้จากนั้นเดี๋ยวเราจะทากาวลงไปนะครับแล้วเอามาติดแบบนี้เลยนะครับเราจะติดตั้งแต่หัวเหมือนเดิมนะครับผมมาถึงท้ายเลยแบบนี้นะครับติดทับอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อไม่ให้กระดาษมันหลุดนะครับโอเคให้เราทำการติดได้เลยครับผม ประมาณนี้ครับผมให้เราทากาวไปทั่วแผ่นแบบนี้เลยนะครับจากนั้นเราก็คว่ำ ด้านกาวนะครับ คว่ำใส่แบบนี้นะครับเล็งให้ตรงก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันจะเบี้ยวนะ เล็งให้ตรงนะครับแล้วก็ค่อยๆติดลงไปปึ๊บ แบบนี้นะครับเราจะรีดตั้งแต่หัวมานะครับรีดลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้รีดตามโครงมาเลยนะครับ ปึ๊บนี่แบบนี้นะครับ โอเคจากนั้นนะครับผมเราก็ ติดได้เลยนะครับปึ๊บ บีบให้มันติดกับกระดาษด้านล่างปึ๊บ ปึ๊บนี่ให้เรารีดแบบนี้ให้รีดทั้งสองด้านนะครับอีกด้านหนึ่ง เราเอามือไปรีดชนกันแบบนี้นะครับ ตรงหัวแล้วก็รีดปึ๊บ รีดแบบนี้พลิกกลับด้านมานะครับตรงนี้เราก็ติดได้เลยพับติดแบบนี้ไปเลยปึ๊บ ปึ๊บนี่โอเคพลิกกลับด้านมาด้านเดิม ปึ๊บนี่เห็นไหม ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ตรงข้างล่างนะครับ เราก็ตัดออกได้เลยนะ ส่วนเกินนะครับส่วนเกินเราเอากรรไกรตัดออกได้เลย ชึบแบบนี้ ปึ๊บ โอเคนี่นะครับผมก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ นี่แค่นี้การติดกระดาษก็เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือตกแต่งนะครับผมใครจะตกแต่งแบบไหนก็ได้นะครับหรือว่าจะเอากระดาษสีอื่นนะครับมาตัดเป็นรูปหัวใจมาติดตรงนี้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความชอบหรือว่าเป็นรูปดาวสีแดงสีน้ำเงินนะครับผมมาติดตกแต่งได้หมดเลยหรือว่าใครจะตัดเป็นลายอะไรก็ได้เอามาตกแต่งตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ
โอเคนะครับผมแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมการติดกระดาษว่าวสไตล์พี่นนท์นะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ